ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ แบบ random นะคะ หรือว่าที่เรียกว่าให้ไพ่เล่าเรื่องนั่นเองนะคะ โดยในคลิปนี้นะคะซิดก็ไม่ได้มีคำถามนะคะ อะไรเป็นพิเศษนะคะ ให้กับไพ่ แต่ว่าอยากที่จะให้ไพ่เนี่ยสะท้อนหรือว่าเล่าเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็น energy ที่ไพ่อยากที่จะสื่อสารมานะคะ แล้วก็นี่เป็นเพียงแค่ general reading นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนและเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ อย่างที่สองก็คือก็คลิปนี้จะน่าจะออกไปในช่วงแบบขั้นกลางระหว่างในช่วงที่อัปเดตราศี 12 ราศีนะคะ ที่เป็นคลิปรายเดือนก็จะบอกว่าก็พักบ้างอะไรบ้าง หมายถึงตัวซินเนี่ยพักบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเพิ่งหายจากโควิดรอบที่2มาพอต้องอัดคลิปยาวๆ หรือทำคลิปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะพักเบรกสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับมาอัพอีกเหมือนเดิมค่ะ แต่แค่ว่าวันนี้ random ไปก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้นะคะ เรื่องราวที่ไพ่เล่าออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ energy เป็นยังไงบ้าง Main energy หลักเลยนะคะ เป็น King of Pentacles นะคะที่ออกมา เปิดไพ่นะคะ 3 ใบนะคะ เพื่อที่ว่าจะ clarify นะคะ ซึ่งมองว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์เนี้ย ในตอนเนี้ยก็คือกำลังจะเข้มแข็งแล้วแหละ คือใกล้ที่จะเข้มแข็งแล้ว ก่อนหน้านี้คืออดทนมานาน เจอเรื่องทุกข์ใจมานาน หรือว่าเจอเรื่องที่ทำให้ตัวเองอึดอัด เจอเรื่องที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะทนทุกข์ทรมานมันหนักหนา มันมีอะไรบางอย่างที่จะต้องอดทน บางคนเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยก็คืออาจจะติดอะไรบางอย่าง เช่นติดพันภาระ เป็นแฟนกันแต่งงานกันนะคะ หรือว่าแบบคบกันมานาน มีพันธะอะไรหลายๆอย่างต่อกัน หรืออาจจะหมายถึงผูกพันกันด้วยคำสัญญา หรือมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่ในเรื่องของการที่เราคบกันมานานแล้วเรามีความผูกพันกันมานาน พอเราจะปล่อย พอเราจะ move on มันก็เลยดูเหมือนว่าเป็นเรื่องยาก หรือว่าเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าทำใจได้ยากนั่นเองนะคะ แต่ว่าด้วยความสัมพันธ์เนี้ยที่มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องให้อึดอัดใจมาตลอด ทุกครั้งที่มีปัญหาตัวคุณเองก็ดูจะพยายามที่จะ move on หรือพยายามที่จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าจากไพ่นี่ก็คือเป็น Six of Swords ไปสู่ The Sun คืออะไรที่มันอึดอัด หรือว่าอะไรที่มันดู ดูเศร้า ดูอึมครึม ดูไม่ค่อยสบายใจ มันกำลังจะเดินทางไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ และบวกกับ Main Energy ที่ออกมาเป็น King of Pentacles คือเซนมองว่าคนที่กำลังเจอปัญหาความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะเจอเรื่องผิดหวังอยู่บ่อยครั้งเนี่ยกำลังนะคะที่จะ พาตัวเองไปสู่ในเวอร์ชันที่ดีขึ้น คือรักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น กลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น จากเดิมทีที่ร้องไห้ เยอะแยะมากมายที่คิดที่ คิดไม่ตกที่วนเวียนนอนไม่หลับ ทุกวันนี้เริ่มนอนหลับพักผ่อนได้ดีมากขึ้นแล้วนะคะ จาก energy ที่ออกมานะคะ ความสัมพันธ์นี้ในอดีตที่ผ่านมามีเรื่องที่ทำให้ผิดหวังกันบ่อยครั้ง และไม่ว่าจะให้โอกาสไปแค่ไหน คนทำผิดก็ยังคงทำอยู่เหมือนเดิมนะคะ ความผิดที่ว่านี้อาจจะเกิดจากการที่เป็นนิสัยส่วนตัวของเขาเอง คือเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วก็เป็นความเอาแต่ใจของเขาด้วยนะคะ ที่ว่าเขาเป็นแบบนั้นเอง แล้วก็ทำให้แบบตัวเราเองรู้สึก ช้ำใจเสียใจอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ ของ Random นะคะ ใน episode นี้เป็นยังไงอีก ขอไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะ ให้กับไพ่เซตแรก จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ย เมื่อก่อนน่ะเคยดีกันมากๆเลยนะ เราดีกับเขา เขาดีกับเรา ต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้กันและกัน แล้วมันดีมากเสียจนเรากับเขา plan อยากที่จะมีอะไรหลายๆอย่างร่วมกัน plan ที่อยากจะมีอนาคตร่วมกัน plan ที่อยากจะมีกันและกันในอนาคต ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีปัญหาด้วยเรื่องของ มือที่3เนี่ยเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของ third party หรือว่าบุคคลที่3ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ บุคคลที่3ในที่นี้ไม่ได้จำเป็นที่ว่าจะต้อง หมายถึงว่าเขานอกใจเรา เขาไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย บุคคลที่3ในที่นี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวของเขาก็ได้ หรือเป็นใครสักคนที่เข้ามาแล้วมันมีอิทธิพลในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือในความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่มันเกิดขึ้นที่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ แล้วคุณทั้งคู่มีปัญหาเรื่องนี้กันมาตลอด มีปัญหาเรื่อง ของสิ่งที่3เนี่ยค่ะมาตลอดเลย มันก็เลยทำให้จากที่เคยมองกันดี จากที่เคยรู้สึกแฮปปี้ต่อกัน ความรู้สึกเหล่านั้นมันก็ลดลง น้อยลง คนที่มีความรัก ให้กับอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็รักอยู่นั่นแหละ ก็ทนอยู่นั่นแหละ พยายามที่จะหาข้อดี พยายามที่จะหาความดี หรือเหตุผลอะไรก็ได้เพื่อที่จะมาทำให้ตัวเองยังอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกคนนึงได้รับโอกาสเรื่อยๆ ได้รับโอกาสตลอด ก็ไม่เคยคิดหรอก ก็ไม่เคยตระหนักเลย ไม่เคยนึกถึงเลยว่าเรื่องราวที่เขาทำ สิ่งที่เขาทำ มันทำให้เราเจ็บช้ำ มันทำให้เราเสียความรู้สึก หรือมันทำให้เรารู้สึกยังไง เขามีความรู้สึกว่าพอเขาทำผิดต่อเรา หรือทำอะไรไม่ดีต่อเรา เขารู้แหละว่ามันไม่ดี แต่ทุกๆครั้งที่เขาก็กลับมาหาเราได้เสมอ มันก็เลยทำให้เขาทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ทีเนี้ยด้วย energy ที่เราพูดคุยกันตั้งแต่แรกกันนะคะ คือทุกๆครั้งที่ตัวคุณเองเนี่ย เจ็บ คุณเองก็จะ move on ค่อยๆ move on เรื่อยๆ ออกจากความสัมพันธ์นี้ จนในตอนนี้เนี่ย ในปัจจุบันนี้เนี่ย ตัวคุณเองเริ่มนิ่งเฉย กับบางสิ่งบางอย่าง หรือกับบางพฤติกรรมของเขาแล้ว คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม จะทำเหมือนเดิม จะทำร้ายคุณเหมือนเดิม จะทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึก เหมือนที่เขาเคยทำมา คุณไม่ได้มีการแสดงออก หรือไม่ได้มีการ take action เท่าเดิมแล้ว ถ้าเดิมทีเราเคยขอร้องให้เขาอยู่ ตอนนี้เราก็ไม่ขอร้องเขาแล้ว ถ้าเดิมทีเราเคยขออะไรสักอย่าง เช่น ยังขอให้อยู่ ขอให้โทร ขอให้รับสาย ขอให้มาเจอ คือตอนนี้ เราเองไม่ทำแบบนั้นแล้ว แล้วตัวเขาเองค่อนข้างที่จะแปลกใจว่าทำไมเราถึงไม่ได้ทำแบบเดิมแล้วนะคะ บางคนเนี่ย เจ็บจนชาชิน เจ็บจน ไม่รู้จะพูดยังไง เจ็บจนไม่รู้จะต้องแสดงออกยังไง ก็เลยเลือกที่จะแบบ อยู่กับตัวเองนิ่งๆเงียบๆคนเดียวไปนะคะ อารมณ์เหมือนยิ่งเจ็บ ยิ่งรู้สึก ไม่ดี ยิ่งรักตัวเองมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีความรู้สึกสงสารตัวเองมากยิ่งขึ้นที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ ยิ่งมีความรู้สึก อยากที่จะโอบกอดตัวเอง มากทุกๆครั้งเลยที่ถูกทำร้าย หลังจากที่ถูกทำร้ายสถานการณ์เป็นยังไงต่อคะ เมื่อกี้อย่างที่ซิดบอกไปคุณเริ่มนิ่ง คุณเริ่มไม่ทะเลาะกับเขาแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ คุณหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแทนนะคะ หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง หันกลับมา เหมือน ทำหรือว่าพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวเองนะคะ และทำให้ในตอนนี้ตัวคุณเองก็ดูจะยุ่งนะอยู่กับเรื่องของตัวเอง บางคนยุ่งกับเรื่องงานของตัวเอง การหาเงินอะไรใด ๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่างานอดิเรก ดูเรายุ่งอยู่กับเรื่องนั้น แล้วที่สำคัญคือคนที่อยู่ในสถานการณ์เนี้ย คนที่เคยอ่อนแอ กำลังจะเข้มแข็งแล้ว แล้วจากหน้าไพ่ถ้าเข้มแข็งได้ คุณจะไม่อยู่ในสถานการณ์นี้ หรือคุณจะไม่อยู่กับคนคนนี้ แน่นอน แต่ในตอนนี้บางคนน่ะก็ยังคงติดอยู่กับสถานการณ์นี้อยู่นะ คือถึงไม่ได้เจ็บเท่าเดิมอะ แต่ก็ยังคงติดอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่นะคะ แต่บอกเลยว่าทุกๆครั้งที่ตัวคุณค่อยๆเดินออกห่างจากคนคนนี้ หรือทุกๆครั้งที่คุณ ให้ความเย็นชาเป็นคำตอบ อะไรหลายๆอย่างให้กับคนคนนี้ เขาเจ็บนะคุณ คือถึงเขาจะเป็นคนอย่างนั้นก็เหอะ คือถึงเขาจะทำให้คุณเสียใจ ถึงเขาจะทำให้คุณเสียน้ำตา หรือว่าทำให้คุณเสียความรู้สึกหลายๆครั้ง แต่พอตัวคุณเองแสดงออกว่าปฏิเสธเขา หรือว่าคุณแสดงออกว่าคุณไม่ได้รักเขาเท่าเดิมแล้ว ก็ทำให้เขาว้าวุ่นได้เหมือนกันนะ กลายเป็นว่าในตอนนี้คนที่เครียดอะหรือว่าคนที่ไม่สบายใจในความสัมพันธ์อะมันไม่ใช่เขาแล้ว ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่คุณแล้ว มันกลายเป็นเขาคนนั้นแทน ใน เดือนนี้นะคะ หรือว่าใน episode นี้เนี่ย คนที่เคยทำผิด หรือว่าคนที่เคยทำตัวไม่น่ารัก จะเป็นคนที่ทุกข์ใจมากที่สุด เลย เพราะว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เรื่องเก่าที่ตัวเองเคยทำมันก็แย่มากพออยู่แล้ว แล้วตอนนี้ตัวคุณเองกำลังจะตีจากห่างจากเขาอีก เขายิ่งรู้สึกรับไม่ได้เข้าไปใหญ่ แต่ว่าไพ่เนี่ยก็พูดตามตรงนะว่าเป็น judgment กับ hangman คือทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคุณ ใครทำอะไรไม่ดีไว้ก็ได้อย่างนั้นจริงๆ ใครที่เคยทำให้คุณเสียใจ ใครที่เคยทำให้คุณเสียน้ำตา หรือใครที่เคยทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง ในช่วงนี้เขาก็รู้สึกอย่างนั้นนั่นแหละ เพราะว่าตัวคุณเองอะ สิ่งที่คุณให้กับเขาไปในช่วงเนี้ยก็คือความนิ่ง ความเงียบ ความเย็นชา อยากทำอะไรก็ทำ พูดอะไรก็พูด คุณไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว คุณหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองรักตัวเองมากพอ คุณไม่กลับไปทำอะไรแบบเดิม ไม่กลับไปร้องไห้อะไรใดๆให้เขาแล้ว ขอไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะ ให้กับบรรยากาศ สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ จริง คุณเลือกที่จะแบบนิ่งเงียบ แล้วตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำ เขาควรที่จะต้องทำยังไงดีในตอนเนี้ย เขาไม่แน่ใจว่าเขาควรที่จะต้องทำยังไงดี สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตอนนี้คือกลัวคุณตัดสินใจว่าจะจบความสัมพันธ์และจะทิ้งเขาไปจริงๆ เขากลัวว่าเขาจะต้องเสียคุณไปจริงๆเลยในตอนนี้ เพราะว่าบางอย่างที่คุณแสดงออกในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นชาและน่ากลัวมากๆ เขาเดาไม่ออกเลยว่าตัวคุณเองรู้สึกยังไง คุณยังรักเขาอยู่ไหมหรือไม่รักแล้ว คุณยังต้องการเขาอยู่ไหมหรือไม่ต้องการแล้ว เขาดูไม่ออกเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองดูค่อนข้างที่จะเย็นชามากจริงๆนะคะ เกี่ยวกับในสถานการณ์ความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะว่าในตอนนี้คู่กรณีของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงคะลังเลอยู่ คิดอยู่ว่าจะเข้ามาพูดคุยยังไงดี ทำยังไงดีความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้น เขาจะเอาคุณกลับไปยังไงดี เขาควรที่จะต้องกลับมาเป็นคนดีคนน่ารักของคุณแบบเดิมไหม หรือเขาควรที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เขาควรที่จะพูดหรือควรที่จะทำจะให้อะไรดี คุณถึงจะกลับไปสนใจเขาได้ เพราะว่าในตอนนี้ตัวคุณเองก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมาแล้วในระดับหนึ่ง คุณดูแลตัวเองได้ดีขึ้นมากๆ คุณสนใจในตัวเองขึ้นมาก อยากทำอะไรคุณก็ทำเอง อยากได้อะไรคุณก็หาเอง เขาก็เลยแบบไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงอะ เขาไม่รู้ว่าเขาควรที่จะต้องให้อะไร หรือทำอะไรนะคะ คุณถึงจะรู้สึก appreciate กับสิ่งนั้นแล้วกลับมาดีหรือว่ากลับมาอยู่กับเขาเหมือนเดิม ขอไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ random นี้ค่ะ ดูเหมือนกับว่าในตอนนี้ความอึดอัดทั้งหมดจะไปตกอยู่ที่เขานะ โอ้ 10 ดาบ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้สถานการณ์ความอึดอัดหลายๆอย่างมันจะไปตกอยู่ที่เขาหมดเลยอะค่ะ แล้วมันจุกมากจริงๆ คุณทำเหมือนที่เขาเคยทำกับคุณด้วยบางคนอะ คือถ้าเขาเคย ignore คุณ เขาเคยไม่สนใจคุณนะ คุณก็จะทำเหมือนที่เขาเคยทำกับคุณนั่นแหละ หรือถ้าสมมุติว่าเขาเคยแบบโกหกเคยอะไรอย่างเงี้ย บางคนอะทำแบบนั้นกับเขาเหมือนกันนะ มันเลยทำให้ในตอนเนี้ย คนคนเนี้ยที่เคยทำไม่ดีกับคุณน่ะ คือจุกไปเลยอะ คือเจ็บจนจุกไปเลยอะ เพราะว่าไม่คิดว่าคุณน่ะจะลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้ ไม่คิดว่าคุณจะลุกขึ้นมาพูด หรือว่าไม่คิดว่าคุณจะลุกขึ้นมาแสดงออกอะไรแบบนี้ เขาคิดว่าคุณจะยอมเขาไปตลอด จะยอมเขาไปเรื่อยๆ ขอบทสรุปหน่อยค่ะ outcome ของ random ใน episode นี้นะคะ ความยุติธรรมกำลังจะเดินหน้าเข้ามาหาคุณ เพราะคุณกำลังจะเรียกร้องมันด้วยตัวของคุณเอง คุณจะได้รับในทุกๆอย่างในสิ่งที่คุณต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าในอนาคตในเร็วๆนี้คุณจะต้องการอะไร คุณจะต้องการความชัดเจน คุณต้องการที่จะออกห่างจากคนคนนี้ คุณต้องการอิสระ หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่คุณจะได้รับสิ่งนั้น อะไรนะคะที่มันเคยไม่ balance อะไรที่เคยมีปัญหามีอะไรใดๆมาก่อน ซึ่งว่าในช่วงเร็วๆนี้จะจบลงแต่การจบลงในที่นี้จะมีอยู่2อย่าง การตัดสินใจนี้จะมีอยู่2อย่างนะคะ ด้วยความที่ไพ่ขึ้นแบบเป็น Wheel of Fortune ซึ่งมีความรู้สึกว่าสามารถจบได้ว่า1คือกลับมาปรับความเข้าใจกันคุยกันเลยจะตกลงจะปรับอะไรกันยังไง กับ2ก็คือเสียกันไปเลย คือเราไม่เอาแล้ว เราไม่ให้โอกาสเขาแล้ว แต่ว่ามันมีโอกาสที่ว่าเร็วๆนี้เรื่องราวเนี้ยจะจบลง วันที่คุณรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นกว่านี้ คุณอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างให้กับตัวเองได้นะคะขอไพ่เพิ่มเติมให้กับความรู้สึกของเขาอีกสักนิดนึงค่ะ เพิ่งรู้ใจตัวเองจริงๆ คนเนี้ย อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาขอคืนดีด้วย จริงๆนะ รู้สึกแย่มากเลยที่ในอดีตที่ผ่านมาทำตัวมีปัญหากับคุณมาตลอด ทุกวันเนี้ยสิ่งที่ความรู้สึกของเขานะ นอกจากจะเจ็บจากการที่ตัวคุณเองเฉยเย็นชากับเขาแล้วอะ ยังมีความคิดมาก ยังคงมีความแบบรู้สึกแย่ต่างๆมากมาย อะไรที่เขาเคยทำ เขารู้สึกว่าเหมือนวันเนี้ยเขาได้รับรู้แล้วอะว่าวันนั้นที่เขาทำอะคุณรู้สึกยังไง หรือว่าคุณรู้สึกแบบไหน แล้วมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกแย่ทั้งกับความสัมพันธ์แย่กับคุณ แล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองด้วยนะคะเอาละค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ Random นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะคะ คิดเห็นยังไงนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะไปอ่านนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ